วัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TheBas นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาแล้วผมจะพูดเร็วทำไมเนี่ย <laughs> ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไป ขายเงินไปขายกัญชาเอาเงินแดงกันนะครับผมทำงานดำนะวันนี้ก็ จาก EP ที่แล้วที่เราตีไม้เบสติดแล้วนะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนไปขาย ของกันนะทุกคนตอนนี้ผมไปฟาร์มตกปลามาแล้วก็ไปฟาร์มไม้มาทุกคนเราจะเอาไปขายแล้วก็ผมจะพาทุกคนไป ขายเงินแดงกันนะทุกคนไปขายแบบ ขายกัญชาเอาเงินแดงอ่ะทุกคนงานดำนะ โอเคทุกคนเราก็มา สูตรดำมา เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมสูตรน้ำเงินเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะ ได้อยู่แก๊งแล้วแหละทุกคนก็รอติดตามด้วยตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วนะโลแก๊งอ่ะแต่ก็เขาบอกว่าไม่มีเวลาก็เล่นได้ก็เล่นเล่นไปทุกคน12,000โอเคไม้12,000เราได้เงินมา30,000แล้วทุกคน
ไป
39,000แล้ว เยอะมากทุกคนผมมีเงินแบบตอนนี้ เราฟาร์มแบบ ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ได้ทุกคน ไปทุกคน ผมอยากรู้อ่ะเห็นเขาวิ่งมานานแล้ว พี่ชายครับ ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ได้ยินผมไหม
ไม่เป็นไรครับใกล้ถึงพาวแล้วพี่ชายมันใกล้ถึงพาวแล้วใกล้ถึงพาวแล้ว
อ๋อ โอเคครับโอเคครับโอเค เขาวิ่งมาไกลมากเลยนะจากตรงนู้นนะทุกคน ผมก็ไม่ได้รับไงเมื่อกี้ผมก็คิดว่าเขาวิ่งมาอะไรแบบนี้ใกล้ๆอ่ะ ผมก็ไม่ได้รับเลยไม่เป็นไรทุกคน แค่เราคิดจะทำความดีเราก็ได้บุญแล้วนะ <laughs> กุศลแล้วนะทุกคนถ้าเราคิดว่าเราจะทำความดี เรามาเก็บกัญชาเรามาเอากัญชาไปขายกันดีกว่าทุกคน กัญชาเราอยู่ในนี้ทุกคนเอาไปอันหนึ่งก่อนทุกคน เรากัญชาแพ็คไปอันหนึ่ง
พี่แสงเหล็กวัด สวัสดีครับพี่ชายโอ้ ไปรถแล้ว ขึ้นมาครับพี่ชายขึ้นมาเดี๋ยวผมมาจกปูน
อย่าครับขอร้องล่ะลงครับลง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 ครับผมจะไปขายยาครับลงครับลง
ทำไมอ่ะ ลง เออผมก็ไปขายยาไปกันได้เปล่า
ไม่ครับลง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 ครับ ลงครับลงครับ ลงครับพี่ลงครับลงครับ เป็นไรเนี่ยพี่บักเหรอ ลงครับลงครับ ลงครับพี่ชาย
ชายผมลงให้แล้ว
ผมแบบไม่รู้ว่าทุกคนมัน ผมทำคลิปอยู่ถ้าผมไม่ทำคลิปผมก็จะเล่นกับเขานะทุกคนแต่ก็เหอะทุกคน มันแบบก็เกินผม นี่แหละสาเหตุที่ผมติดล็อกรถนะ เรามาขายยากันตรงจุดนี้นะทุกคนตรงนี้คนแดงๆเนี่ย นี่ขายยาทุกคน ขายยาขายยาทุกคนขายยา เฟลทุกคนมันไม่ได้ตลอดไงผมก็ว่าอยู่เขาบอกว่ามันไม่ได้ตลอด ตำรวจจะมาไหมเนี่ยทุกคนแล้วแบบเราขายไม่ได้ด้วยนะ ตำรวจมาละ โอ้โหเราขายไม่ได้ด้วยตำรวจก็มาสวยจัด สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
สองคันเลยเหรอ
ใช่ครับ
เล่นลากเล่นลายไหนดีเนี่ยโอ้ ทางไกลจัด ไม่ได้เงินแดงจักกะบาท ไปทุกคน ไปครับไปครับ ไปครับทุกคนไปครับ โดนตูดทุกคน ไปทุกคนหนีตลอโดยทั้งที่เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้แบบนั้นเลย ทุกคน หนีตลอทั้งที่เราไม่ได้เงินดงเงินแดงอะไรเลย โอ้โห โอ้สามคันเลยอ่ะอู้ไม่รอดไม่น่ารอดทุกคนสามคันเลย สามคันเลย สามคันเลยไม่น่ารอดนะ ถ้าไม่ฟุกนะ โอ้โห เหลือคันหนึ่งอ่ะ ตลอขึ้น แต่มันมีคันที่สองว่ะ ดวงซวยจัด ทุกคน ขายยามันไม่ใช่ ซวยจัดเลยขายยาเนี่ย เหมือนตัวอักษร
หลังซ้ายแตกครับ
แล้วประเด็นคือสองเคสรวมกันนะ ซ่อมทุกคนซ่อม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  แอบซ่อมทุกคนแอบซ่อม แอบซ่อมทุกคน หล่อเกือบไม่รอดนะครับผม เกือบไม่รอดนะครับผมเสียกัญชาไปแต่เงินแดงไม่ได้นะ เศร้าใจจัด ได้ จน เสา ไหนตัว NPC เนี่ย NPC วิลาเล่นง่ายเลยนะลายเนี้ย ได้ว่ะทุกคน รอบนี้ได้นะ ขายยาทุกคนขายยา เฮ้ยผมมีกัญชาแพ็คในตัวด้วยทุกคน มันถ้ามันขายไม่ได้มันก็นั่นหรอ มีกัญชาแพ็คในตัวด้วย เงินแดงด้วยถ้าจบติดรอบนี้อ่ะ สองคันเลยอ่ะ เผลอๆมีสามอ่ะดูทรงละ ได้เงินแดงมาเท่าไหร่เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ วิ่งได้เงินแดงมา500ต้องหลุดให้ได้แล้วทุกคน ต้องหลุดให้ได้แล้ว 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 อย่ามึน เสียงบอกใกล้จัดเลย เสียงหวอใกล้จัดเลย เดี๋ยวเราจุดนี้ใช่จุดที่เราเคยขายแล้วหรือยังทุกคนจุดเนี้ย เราเคยขายหรือยังจุดเนี้ย ยังจุดนี้เราคือยังทุกคน โอ้ไม่ติด มันจะไม่ติดอะไรบ่อยขนาดนั้นเลยหรอทุกคนรอบนี้ผมว่าน่าจะโชคร้ายว่ะ ตอนรอแปดด้วยมาเนี่ยแค่มันไกลเฉยๆตรงนี้ตอนเรายังไม่มา มาแล้ว โอ้เสียใจว่ะทุกคน
เฮ้ยดีเจแล้วเหรอ
ครับเจออีกแล้วครับเจอน่าจะได้เจอเรื่อยๆอ่ะ ทำไปเรื่อยๆ
โอ้ทำไมดีเจบ่อยจัง มาเจอดีเจ
เออ
เดี๋ยวจะวิ่งซะละ ไปเลย
ไปทุกคนไป เอ้ย คุมไม่ได้โอเคเราคุมอยู่ โอ้ตลอรถบินมาเลยอ่ะทุกคน ตลอรถบินมาเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยไม่โดน ไม่เดินไม่โดนไม่โดนไม่โดน รถติดไม้โอ้โหรถติดไม้จบเลย ไม่โดน โอ้ผมขับโลภจัดเลยเนี่ย อ้าวไม่เห็นจริงดิ ฮะ ไม่เห็นผมจริงดิทุกคน ไม่เห็นผมเฉย ฮะ หลุดเฉย ผมนึกว่า ไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้น่ะ อ๋อถ้าเราขายไม่ติดกัญชามันจะอันนี้ทุกคน กัญชามันจะ เรียกว่าอะไร กัญชามันจะไม่หาย เดี๋ยวเรามาซ่อมกันดีกว่าซ่อมแบบโล่งโจ้งอย่างนี้แหละ ไปทุกคนแดง เฟลโคตรบ่อยทุกคน เหมือนหลอกให้ตำรวจมาจับเราเล่นๆอ่ะ เอาจริง เหมือนแบบ ให้ตำรวจมาจับเล่นๆอ่ะ โอ้ทำไมรถตลอดคนนั้นมันลอยวะเนี่ย คิดลายอยู่ในหัวเลยตอนเนี้ย หนักเลยตอนนี้ ปูนเล2,500ไปทุกคน คาดเข็มขัดแล้วไปกันเลย เพื่อนแดงของพวกเรา ไปทุกคน อุ้ยชน ตลอชน ต่อครับยาวๆครับ ทำไมเสียงมัน เสียงตลอใกล้จังวะเนี่ย เราจะเล่นเหินนี้ให้ได้ทุกคน โอ้โห เป็นไรต่อเลย ต่อเลยชิวจัดลนอะไรเนี่ย ผมว่าแล้วมันลนทุกคน โอ้โห ลนทุกคนลน อาการลงอาการโลก100ยังได้อยู่นะ ชิบหายละไอ้เหี้ย ชิบหาย จับเลยก็ได้ครับจับเลยก็ได้
มาไหม
จับเลยจับเลยจับเลย
เขาไม่ลงมาเอาเคส
โอ้โหทุกคนถือว่าการขายยาเราวันนี้ถือว่าเฟลไหมก็เฟลเลยอะทุกคน คือแบบ เราได้แค่แบบ
ขออนุญาตคนตัวครับ
ไม่กี่ตังค์เองอะ ครับผมว่าไงครับ
ขออนุญาตคนตัวครับ
ครับผม
กัญชาแพ็คหนึ่งครับบวกลบหนี
ครับผม
ทันเวลาไหมครับ
ติดกี่นาทีเหรอครับ15เหรอ
ใช่ครับ
ประกัน5นาทีครับ อ้าวเขาลืมถอดนี้ให้ผมเหรอเนี่ยเขาลืมถอดกุญแจมือให้ผมเหรอ ไม่ เข้ามาหานี่แหละ เข้ามาในคุกเฉยทุกคนได้นอนคุกเฉย ได้นอนคุกเฉย เสียใจมาทุกคนได้นอนคุกเฉย ก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าก็คงประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการขายยานะก็ได้มาแค่508นี่เองทุกคนเอามาถ้าเกิดว่าเราขายใช่ไหมถ้าเกิดเราขายใช่ไหมทุกคน508นะครับทุกคนเรามาขายเรท40เราจะได้มาทั้งหมด 20,000 เลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราแบบ ขายนะทุกคนก็เดี๋ยว EP หน้าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรก็ EP นี้ขายเงินขายกัญชาแพ็คได้เอาเงินแดงแล้วทุกคน EP หน้าจะทำอะไรก็ ติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไปแล้วนะครับผม